แล้วบะนีแล้วพนผมผมเมียว่าขึ้นอีกหาพันหาพันเขาว่าอยากได้อรีหันหฮาคอกันได้อืมแต่เอ้ยนี่อยากได้ไอีบ่หาพันนี่โดยเออเดี๋ยวจะได้พ่อเอาเมื่อแบบเรื่องเฮือนนี่เสีมั่งอีกตัวนี้ก็มั่งมั่งไปพูดพนอีกเนาะ น้องกับสบายดีได้สวัสดีเ้อพี่น้องบัะสุขสุคนกลับมาผมมาพบกับบัอจิตคือเก้าพี่น้องเลยอ่ะพี่น้องเลยกับตอนนี้เนาะทางบัอจิตกับอยู่ที่บ้านนาสว่างพี่น้องเลยกับาพอดีว่านเนาะมาเตยเพื่อนของสว่าเพื่อนพี่น้องกับทางบัจิตก็จะได้พาพ่อแม่พี่น้องเนาะหาแวะมาเย่ามเยี่ยมามทำไทยกับเอือนางเพื่อนพี่น้องเลยอ่ะมาเป็นจังไรแน่เดยวนีเนาะ โดยโดยโดยนาะงพอพี่น้องกะตั้งแต่เพื่อนถือพาค้าทองเนาะทั้งทีมงานเฮากะยังมาได้เข้ามาเยี่ยมเยีมธรรมไทยเบิ้งกะบพอเป็พี่น้องใดคนก็คือสีผู้ดีเนาะงพอพี่น้องครอบครัวของเพิ่นเป็นจังใดก็คือได้รับการช่วยเหลือมาจากปุณญ่เจดีเพิ่นกะได้อย่างพอสมควรเนาะงพอพี่น้องไม่นี้กะสิเขามาเยี่ยมเยี่ยมธรรมไทยเบิ้งเนาะมาเป็นจังใดดิเนาะโดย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 นาะพี่น้องมาตุ้ขออนุญาตขึ้นตั้งฮือนในเด้อเนาะ โอ้เป็นจังไงเนาะอันนี้ก็จะเป็นบนเสียได้หน่เนาะเสียอ่าฮิตกระเทิร์มไหมพี่น้องพี่ได้เป็นกับพากันมานอนอยู่ข้างนอกแล้วเนาะตะกี้แต่ก่อนก็อยู่ข้างในน้องเลยเนาะก็คือว่าได้พี่น้องโอ้ดูดูอัสสบายดีเด้อสบายดีสบายดีอ่าแล้เมื่อสบายดีพ่อแม่พี่น้องแน่โอเคเนาะป่ามีแต่มหาเด็กเขาแท้นี่เนาะพ่อพี่น้องอืมเดือดแท้เนาะพ่อพี่น้องเราหิ้งยังไงได้นี่ยกะบอกเอ้ยอ่าเอ้ยหนวมาทั้งนี้ได้พ่กเอ้ยแบบว่ามานั่งอยู่นี่เนาะ นั่อยู่นี่น้องพ่อพี่น้องเบิ่งเด้อฮะเป็นจังไรน้องแม่แม่แม่ต้องเสียงแบบนี้ได้น้องพ่อพี่น้องเสียงเอาแบบนี้เด้อจริงเสียงเสียงเอานี้เลยโอ้เพื่อนชาญของเพื่อนก็ได้น้องพ่อพี่น้องก็คือสีเน้นนี่หละโอ้แจ้งแล้ววันนี้ผู้นี้มาเอกี้ก๊อกบ่เม่นเอ้ก๊อกน้องเม่นผู้นี้เนาะเม่นผู้นี้ผู้นี้อยู่บ้านไปหาคุณจิลล์โอ้ยังยังจะค้นอ่าผู้ใหญ่ยังผู้เดียวบ่ผู้เดียวของเราผู้นี้โอ้คือผู้นี้อ่าซึ่งยังก็ต้องไหนฮะซึ่งซึ่งยังก็ น,นั่งนิงนั่งนิงเนาะจักปีเด้อนี่ฮะแปดเก้าปีแปดเก้าปีบอโอ้ยเยีนทะเขเามื่อนี่ทะเลเขาบ่อ่ะมื่อนี่ก็เขเาบ่มื่อนี่ฮะเข่าอยู่ห้องปรไดัก็ห้องปะชามห้องประชามอ่าหลังจากอ่าผู้นี้บ่คือจะเป็นผู้นี้บ่บบดนี้อ่าผู้ที่อ่าเฮียงกันมาบ่ผู้นี้เฮียงบอผู้นี้อ่ะสบายดีอีกรอบน้องน่าดีโดยฮะซื้อมาจากไหนก็อ่าฮะ อังโอ้เขาเชืนค oh, ือก uh ัน huh, บ่หนิเขาจะเริ oh, ่มเขาเมื่อนีโอโดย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 น้องพี่น yeah, so ้องแต่ทางนันนาเอ้เพิ่งจะนุ่มให้ดูกลิ่นเนาะคือชิ้นนี่นี่แหละอ่าตามมาด้วยผู้นี้เมนบ่ดอกโอ้ชื่อว่าจังไหนก็นี่ฮะนางอินนางอินอันนี้จั้งปีแล้วเจ็ดปีโอ้เป็นจังได้ยังอายอายบ่หรือจังไหนี่ฮะคือบ่บบวบนำเนาะนี่กะ โอ้ดูดูเม่นแม่นแม่นผู้นี้ก็คือซิบอวเป็นอยู่ผู้นี้น้องเนาะอ๋อกินข้าวกินน้ำได้ไหมนี่ฮะกินแม่ยังอายอยู่นะพ่อพี่น้องกาเป็นเช่นไรเลยเมื่อข่ามาโดนเลยก็คือได้ลูกใหม่บ่โอ้ดูดูดูเบื้องล้กพี่น้องเด้ออ่าคนนี้อย่างพี่น้องกี่ผู้หญิงเดีอผู้ชายเอลยผู้ชายผู้ชายบ่ปาเตัวบักเถืกพี่น้องกีย โอ้เป็นยังไงอาะนาคืออยู่กันเท่านี้บ่ให้อายเพิ่นไปใช่ไหเพิ่นไปหาขี้ศีนอายไปหาขี้ศีไปหาสมือบ่ขี้ศีหากระปมือนีแหละพักซ้อมเมื่อยโอ้เมื่อยแล้วก็พักกลบวก็เไปโอหากระปมือนีแหละโดยโดยคือเอื้อยนี่ได้ได้ได้อ่าแตุ่ดนเนี่ยบ่นี่ดูนี่หากระดาดวงนีแหละยังมัท่านเอดเดือนได้เดือนเก่าได้เดือนเก่ายังมัท่านหดเดือนบ่อือออกไข้เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วโอ้ โด้ยมีลูกจะคนก็เอ้ยรวมๆเลยนะมีลูกจะคนเลยหกคนหกคนบ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนพี่น้องป้าโตไซสองบ่ไซสองยิงสี่พี่น้องเป็นจใจนี่เฮ้กินข้าวกินน้ำนะบ่นังตาปอบก็รออยู่นะพ่อพี่น้องน้องเพิ่นเบิ่งนะบ่เคยเห็นนี่ก็ได้เนาะกินข้าวกันยังก็ อ้าวบ่มีหยังกินบ่ซั่นเอ้อเจียวเพิ่นแฮกส่างว่าแท้เนาะครับพี่น้องบ่มีได้กินนําไห้เลยซั่นบ่ได้ไปหาบ่บ่าเนี่ยอืมเนี่ยข้เฮียนเนาะพี่น้องบ่ได้กินข้าวพ่นบ่มีได้กินเนาะอแต่ว่าเรื่องข้าวได้ซเอ้ยเดี๋ยวนีหาซื้อกินก็ยังซื้อเนาะแต่ว่าเรื่องเรื่องเรื่องให้เรื่องนานี่ก็บ่ได้ก็บ่มีเนาะบ่มีเรื่องเรื่องนาเรื่องนาก็อยู่ไปซิล่ะ รับจ้าง,างโดยวังได้ในการลูกเช้าไปรับจ้างกับสื่อกินรับจา้าำนาพ่อกับแม่นี่หาเงินหาเงินซื้อเขาเดียงดูเดียงเต่าเนาะโอ้คือหลายคนเธอย,ยังเช่าอีกปพ่อพ่อเลยปุย๊บเยนวะใส่หอเอันนี้ก็เลยทางใจเรามันผิดผาดขึ้นมาโอ้ที่เหลือในาษีหยุดแล้วเนาะที่รกว่าสีหยุดแล้วพี่น้องเพื่อนวะโอ้ เด้อเอเอก็คือสีเ oh, นี้นี่เลยผู้ชายผู้นี้เสียหนุ่มไหนฮะเห็นยังช่วยแม่หนิบ่โอ้ก็คือสยังเห็ดอยงบงเปลี่ยนดอกเนาะยังน้อยเนาะไปหาน้าใหม่บางมือกับมีแต่เขาแล้วไปหาน้าใหม่ไปกันสี่คนเอาน้ออ่าผู้ชายแบบอีเนาะโอ้เบิ่องล่าสุดเออหน้าหลายบ่ฮะอยู่น้ำห่วยน้ำห้องอาบน้ำห่วยนี่เลยตักขุดเขาแล้วไปขุดน้ำสางกะไปขุดมาแล้วกะ พากัไปตักน้ำโดยโดยก็คือชิ้นนี้เนาะพี่น้องอ่าที่ว่าทางบาจิตมาเมเนีกบารักอ่าได้เข้ามาอยู่ในอ่าบ้านเลยอ่าก็ได้อ่าเวะมากับเอ้อเนาะเป็ี่ยนยังไงแน่่วาอ่าครอบครัวเดี๋ยวนี้เห็นนะอยู่ดีมีแห้งอยู่บ่ห์นนะโดยโดยเปลี่ยนจังไงเอ่ยครอบครัวอยู่ดีมีแห้งอยู่บ่ก็อยู่ดีมีแห้งอยู่ดอกแต่ยังเหลือแต่ขาดข่าวน้ำจำปานี่แหละโอ้เรื่องข่าวเรื่องน้ำบ่ คือต้องได้หาอยู่เนี่ยหาอยู่หากินเนาะการที่แรกกะเห็นเอาแซนเข้ามาอยู่วางฝนตกนั่นบางฝนตกนะเดี๋ยวนี้เรเห็นเรามาเหิงเราไปเราเป็นอะไรก็ยังเป็นํากันอยู่มานี่ทั้งบาจิตออกมากอนมานี่น,นะ,นะะทั้งเพื่อนกัเห็นเวียก,กงานของเพื่อนเพื่อนกนอยู่เพื่อนแต่ว่าทั้งเรี่ยงนี้เพื่อนกอ่าตามมาน้ำดัางแล้วแต่ก็ชี้เข้าไปที่หมู่บ้านนะหนองนาขามเนาะเนียน อ่ามันนี่กะได้อ่าเขามาคอนเพิ่นมันนี่กะยังไปน้ำกันคือเก่าเนาะแมนแมนแมนเขาวังหันว่าเห็นบ่อแซนว่าซอกหาดินนี่เด้อว่ะกะห้พอบ้านเขาหาดินห้ยละกะดินแบบไีเพิ่นว่าซื้อดินเด้ออ๋อแบบอ่าอยู่นี่พูกเม่นดินเหมือเม่นดินของเจ้าของอันนี้ดินของแม่เถ่แม่ดินของขอยองอีกแล้วบ่อแซนว่าซื้อดินให้ยว่ะและบารนี้หละ สม่ ude, ๊ยเลยนะคะหันกับคนกับบริขารเป็นยังไงเนาะอ๋อหนูทางบัจจิกับบัวหูนล้วป้าพี่น้องป้าจ้าตะก็เป็นยังไงเนี่ยเออเรื่องทางเอาข้อเนญาตเอาเรื่องเก่ามาว่าเนาะทางเรื่องพกเมนะเดี๋ยวเป็นยังไงโอ้รมทักทายกันปกติแต่โบเด็นยังไงกาวก็ยังคือเก่าวยังคือเก่าวยังคือเก่าแบบไหนือเก่าอะไรบริถถ้ากันดอกกันส่วนลายกับเอาบริสูุขขาวแบบ ไ่ได้เข้าไปในบ้านเด้ข่อยบ่ได้เข้าไปวุ่นวายเลยเาก็อยู่ไปกับลูกควยบ้านนีเลยห้ากินไปบนี้เลยห้าน้ำใหม่น้ำมันพอกันเพื่อนกับไปห้ากิซีมาได้กับคลายกับซื้อเขากินเขาก็โลึงสิบพันแล้วเนาะนกขอสารพี่น้องเพลงเพลงเนาะด้ดยพี่น้องเอยก็ได้เขามาหาทั้งเอ้เพื่อนกัคือว่าเนาะจากตะกี้ที่ว่าอ่า กี ranch, ้ก็อยู่ในหมื่บ้านเนาะแต่ว่าบุตกบุต้องกันกับาจะมาได่เอ้กับพ่อกับแม่มันบอกบุตรต้องดองกันเอื่อยนอกถือกับเอื่อยก็เลยเลยบองมาข้างนอกเนาะตอนนี้กอ่ามีแต่มาหาเด็กเฮาพี่น้องเอ้เพราะหนังสุสลายอยู่น้องพี่น้องโหใหญ่ขึ้นมากจากเป็นยังก็ผู้นี่ฮะเอ้าสิมาถามแม่เนาะจากเป็นยังนอก อาชุดน้องหงษ์เทียนมีเบิร์ดอ่อนหรือฮะกับอะไรมีดอกกับข้องเบิร์ดข้องกระเจ้าเก็บหายอืมว้าวบุีเงินซื้อเด้อเด้ออาเป็นใจไอ้าขอถามว่าครอบครัวนี่ลำบากบ่ลำบากอยู่ลำบากบ่โอ้เคยอดเข่าอยู่บ่ฮะเรื่องเข่าเนี่เคยอดอยู่บ่เคยอยู่บ่หลังมือกะบม่ได้กินหลังมือบุีกินเนีกยะแล็ดเข้าไปยืมน้ำเข่า บางมือบริมีข่าวกินนะว่าขออยู่ไพกกะบริมีเพผัวพอกะอยู่เผาขออยู่ไพ่เด้อบริมีไพ่ยันหาข่าวให้กินแล้วกะบริมีตะแลงเขาไปยืมข่าวนอกเขาโดยโดยโดยยืมมาแล้วจะหาขี้ซี้อยู่ได้เวลาอยู่เบื้องแล้วก็มีแต่หากี้ซี้นอกสมัยนี้เนาะอคันปะหาตนั้งนานแล้วเดี๋ยวนี้ค่มีมีแต่ทั้งไอ้เพิ่นหาคนเดียวแม่่นบดเแมือนเปล่กับลูกสาวกับลูกสาวผู้ใหญ่เนาะ แต่ว่าทางผูนี้น้อยนี่ก็ยังจีเฮ็ดยังบ่ได้เนาะูเฮ็ดยังบ่ได้แต่ก็หาน้าใหม่หาตักหนามตักนได้อยู่อืในลูกนคันว่าสิหาเงินหาคำ้ำเนาะหามาเรื่องคมเรื่องคู่แบบคือ,อสิบ่ได้เนาะหาเนอยู่ในกินตามธรมรมชาตินี่ได้อยู่แม่นบอกชิดป่าเด้เรื่องป่าเด้ได้อยู่บอหาชิดป่าเดี๋ยวนี้บ่มีดอกบ่มีบ่โบเพราะว่าแถวนี้ยัง ไม่ได้เข้ามาโดนนะเพิ่นก็ไอายๆในน้องพ่อพี่น้องตะกี้ได้ข้ามาเด้อยอยู่นี่แหละมีแต่ผู้หญิงแน่เพิ่นก็ได้น้องพ่อพี่น้องอือพุ่งนี้ได้สารน้องดนาเฮ็นยังสอยกับแม่หนิฮะมากโอ้แต่กับปัจจุบันนี่ก็คือทั้งเอ้ยนี่กับบุมีดินเป็นของเจ้าของแมนโบโดยมก็ทีแรกขอยกะ ได้ยินแต่บาอแซนว่าซอกหาดินเด้อแล้วบอนี้และคอยหาดินได้เป็นยังไ,งได๋ลด้ลดินดินนั้บ่บบริุ้ทธแต่คนอ,อยากขายหันแต่ว่าอันเอาเบอร์อบ้ันห้เด้แล้วอบานก็จะโทรไปแล้วว่า2อสามอาทิตย์สิเข้ามาแล้วก็เลยสมอยแล้วอบกาจะามว่าไนไใช่อันพวกที่เขาอันจะซื้อดิน่ะบุห<อ>ูแล้เน้่าคอยกัเขาก็บ่ได้เขามาเลย<อ>แล้วบ่สิผลกันเลยว่ะ มียุกดินกับเจ้าจะ,าะาขา<อ>ยประมาณเท่าไรเท่าไรประมาณเท่าไรดินบอกประมาณหามื่นหามื่นผู้จะก่วงเท่าไรหามื่นสี่สี่ชิปคูณสี่ชิปโอ้ยื้อทางไหนดินดินเนี่ยบอกอยู่ทางอันพุ่นแหละทางในบ้านมั<อ>้งมั้ดินกว้างเติบได้ดินนะแล้วก็ะบอกอันทางที่เจ้าเข่าไปเป็นสีน้ำกระ,จะมีกับเจ้าอยากขายมีมีแต่ราคาอะไรแบบนี้บอกอยู่ตรงไหนคือแพงแท้ใบบาทโตโบแพงกระมีโอเท่าไรเท่าไรโบแพง หาพันประมาณนี้ก็มีหัดแต่ว่ามันพอแต่ลมแต่เฮือนดินนะหาพันหม้อหาพันบาทเนี้ยโดยหาพันบาทโอ้เดยอเด้อเขว่าหาพันบาทนี่ก็พออ่อสู่ไวพี่น้องเอ้หาเงินนี่กับปอชุดช่วลายเอ้พี่น้อง,งเอ้แพงเนาะมีมีแต่หน<ม>้าสองงานนี้บ<ม>่หรือจังเลยมีราคาเท่าไหอีกเนี่ยมีเท่าไหร่บอกมีแต่ชวนร้ายมีจะค่าแพงๆกับเ้าขายบม พอแต่ดินอันใกล้เฮือนแม่เท่านี่แหละมันถึกที่สุดขลยคายหาพันคอยว่าจะนี่จะได้ยหมพ่อสหายไหมใกรอยากได้แล้วการซื้อให้โอแต่ว่ามันบกว้างดินนะจะพอแต่มันลมแต่เฮือนเผาไปส,สอมันจะอยู่แบบอันนี้เฮือนเฮือนแม่คอยแล้วครับไปแบบสี่ไปอยู่ทั้งซอยทางนั้นบ่โ<อ>ดยินกับโดยกว้างดินราคาหาพันบาทแต่ว่าอยู่ใกล้กันกับแม่เม็นบ่ ดูใกลกันโอ้กะคำว่า,าอันอะมีเงินซื้อนี่คือทั้งเอ๋ยกะสิพาดูพาต่าเข้าไปข้างในแม่บอกไม่อยากอยู่แล้วอยู่ข้างนอกนี่มันลําบากลำบากน,ำน,าน้ำหน,นามลำบากายยานำาก้ำหนามแน่บอลำบากน้ำหนามลำบากลายางนะลําบากลำบากน้ำพื้นน้ำพายคึดยานกับปานี่อยู่ในปาน่าในโคกโอ้ขึดนยานเวลาพอพ่นไปหาอยู่หากินกับไปการก็คึดยานอยู่นอนกับลูกกับ เดินเดิเป็นจะเล็กฉันน้องเฮ้ยอย่าเข้าไปในบ้านอยู่บ่อย่าเข้าไปอยู่เนาะโอ้อยู่ทางนอกนี่อทางนอกนี่ใต้หยังอ่าไ่นี่ดอาเอาดอกไห่บ่ดูจังไรหรือว่าผ้ายคุ้มดอกไฟแต่ดอกไฟหยังดอกไฟเออนะฮัสซัดเอาหน่ะบ่โอ้แต่นี่หันคว่๊าเจาะใส่ลูกผ้ายแล้วโอ้โเดินเดิแต่ก็มั่นใจบ่เอ้ยบ่าหาพันบาทบ่บ่เทถๆบ่หาพันบาทโดย แต่เขาจะคล้องดินว่าถ้าว่าฮอสไปว่าฮอสไปต่อรองคอน้ำเขาได้มันออคงกว้างเทไรควงกว้างเทไรควงกว้างบอกก็คอยกระบุงคือกันถามมันมันบวกว้างปันได้ซ้ำซ้ำโมเดิร์นเออจอว่าจังไรซ้ำโมเฮือนนี่โดยมาแล้วซ้ำตะคาเฮือนนี่ลงไปในนี้เอ่อคำว่าปูเฮือนซ้ำนี่นี่เออได้บ่ได้บ่ดมเฮือนก็เอาเมนบ่ ใครในเนต่ว่ามันเพราะว่ามันอยู่ในบ้านนะก็มีผู้คนในเนาะ<ด>พีน่น้องก็คือเสียในนี่เลยพี่น้องเลยจะคลองละจะคลองดินว่าสีเอาลีบ่อว่าคันสีเอาหันแล้วก็ดินตัวนี้ก็มีกเจ,จะคลายหันก็กว้างกเจาคลายแพงตัวนี้ใครได้รับเจ็ดแปดล้านเจ็ดแปดล้านเจ็ดแปดล้านว่าว่าเป็นเงินบาทหรือเปล่าเออเป็นอะไรบ้างคอยบูฮู้แต่จะคลองดินเขาว่าแปดล้าน เราโบลุดโบลุดไฮไม่ได้อ๋อเป๊บนึงใช่เนาะอ๋อเป๊บนึงแล้วเดี๋ยวทาง b u d g e ีลองไล่เบื้งเนาะฮะเป็ดล้านเดี๋ยวนี้เนาะพ่อพี่น้องโดยก็คือทางบ u d g e t อะไรเด้อเด้อเด้อเนาะกาตกอยู่ในประมาณหนึ่งมื <go> er 5, 7, ่นเจ็ดเนาะหมื่นเจ็ดพันพี่น้องเลยอ่าเพราะว่าเงินอ่ากีบเฮาเดี๋ยวนี้กะอ่าจากเงินบาทเนาะมาแตะเป็นเงินเนน่ากีบเนาะพันหนึ่งต่อห้าเซนพันหนึ่งต่อห้าเซนกีบพี่น้องเลย โอ้อก็แสดงว่าหมื 10, 10่นเนาะหมื่นมื่นเจ็ดพี่น้อง <10. S 1> แต่ว่ากว้งอยู่บ่ตัวนี้เข้มทางแมนบ่แคมทางโอ้แสดงว่ามีอาณาสองอ่าที่ว่าพ,พ่อพ่อพังแน่ก็จะเปลี่ยนแบบหาพัน 5, กับอาณาหมื่นเจ็ดเนาะหาพันนี่พอดีแต่ลมเฮือนลมซานเนาะ <10. S 1> อ่าแต่ก็อยู่ใกล้อ่าเฮือนพี่น้องแมนบ่แต่ว่ามันจะอยู่ใกล้อันเฮือนแม่เ่าได้เฮือนแม่เ่าดินโตจะคอยอยู่มันติดกันเลย มาติดกั้งกับดินที่ไม่เท่าดินตัวนี้นะอยู่ใกล้กับเพื่อนเพิ่นได้เลยถ้าว่าเฮาบ่มีน้ำก็เฮาสิขอใส่น้ำพี่น้องแถ่นั้นสบายถ้าว่าเฮาบ่มีเงินก็เฮาคอยเสียคอยกับเจ้านี่ได้ออันดินนี่ข้าหาพันหนึ่งบ่โดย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 แต่จะคของดินว่าถ้า่าเฮาไปขอน้ำเข้าวแบบสี่พันนี่ก็ได้อยู่ต้องต้องเบิ่งเนาะต้องต้องเบิ่งเนาะแต่กะที่แรกเพิ่นก็ว่กหาพันเแม่นบ่ที่แรกหัน ุ่จิลุตให้ว่าที่แรกทั้งวะสี่พันกับสี่ค่ายสี่พันกับสี่ค่ายเฮาแล้วบัานีและพลพมิ่งวะขึ้นอีกห้าพันห้าพันถ้าว่าอยากได้รีหันหอาคอกันได้แต่เอืึดนี่อยากได้รีบห้าพันนี่โดยเออเดชจะได้พาะเอาเมื่อแบบเรื่องเฮือนด้เสียมั่งอีกตัวนี้ก็มั่งมั่งแบบบุกพนอีกเนาะโอ้ดูดูดูพี่น้องเอ้ อ๋อสำนักพ่อพี่น้องเออเก็คือสีประมาณนี้เด้อเนาะคันว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นเนาะอยากช่วยเหลือครอบครัวของเอ้ยเพิ่นในเด้อพี่น้องเด้อเนาะกะดินอยู่ในราคาห้าพันบาทเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยากเข้าไปอยู่ทางในเนาะคันว่าสีอยู่ข้างนอกนี่กลางค่ำกลางคืนมากะเป็นแต่ย่านไม่หมดน้องละโอ้เป็นแต่ย่านเป็นวันเนาะพ่อพี่น้อง เด็กกับผู้นี่งนก็นอนคักนอนแน่ดิหนิน้องผัวพี่น้องเลยเอาไว้นานมากไปเนี่ยเลยเด้อเท่นเท่นเท่นน้องผัวพี่น้องโอ้ยเนาะรอดิน้องผัวพี่น้องเลยอ่ะก็คือสิประมาณนี้เด้อเดลยเด้อเนาะทางน้องก็คือสิได้ขอตัวเมื่อเนาะมาเมื่อนี้เนาะน้องดนอนด่าทางไอ,กอ้กับว่าแ้ก็ออกมาแต่ในบ้านเนาะบ,บ่าแล้วก็ปปเอ่อมาได้แบบเตรียมมาช่างมาเนาะมาเน,นี้ก็ได้ ไม่ได้ชื่อแบบขนมคือต้มขนมมาต้อนน้องๆน้องพี่น้องจังไหนจังไหนบัจจิกก็ต้องกราบอขอโทษขออภัยน้ำได้หลายเด้อเนาะ,ะพอดีว่าเห็นทั้งเอ้ยเพื่อนแบบว่าโดยบังเอิญพี่น้องเอ้ยบุคิดว่าเพื่อนชีอยู่เพื่อนบนเก้าเนาะเอ,ะอ้ยเนาะคิดว่าเพื่อนได้ไปเขาในหมู่บ้านแล้วพี่น้องเอ,เอ้ยเดี๋ยวทั้งบัจจิกกะจะได้เอาเงินเนาะให้กับเอ้ยหรือว่าซื้อเขาหรือว่าซื้อเนาะอยู่ในกินให้กับลูกกินได้เเด้อ กเป็นยังไงฮะกินอ่าบุมีในกินนะกินยังบุมีในกินนะฮะบ่อ่าเรื่องแก้วในกินอยู่บ่กินอยู่กินกับแก้วปลาเด็กได้ส่ะปลาเด็กตัวนี้ใไงเห็นนะทับมุกมาอนาคตนะกินบ่จำปลาเด็กเรามาโทมเฮียนกินะจ๊ะบุ้มีในกินโอ้ยน้องน้องคอยพี่น้องเลยเออคือคือน้องนี่อยากกินยังไงเฮ่อบ่สู่พ่อแม่พี่น้องเพื่นพังด้วยอ่าแต่กินยังไงในแฉบแฉบบ่ อยากกินปลาโอ้พี่นี่พิ่นอยากกินปลาพี่น้องไอ้ปลานิน่งเนาะโอ้เอาม,มาได้ิเใช่จังไรต้มกินหรือว่าลาบกินต,ต้มกินเ <c oughs> อพี่นี่อยากกินอย่างนาะพี่นี่ฮะอันยายาเทียนเบาแซนเอามา,หาใ,ให้กะบข่อยชีกอ่ยให้เบิ่งเนาะขออนุญาตให้เบิ่งนะด้อยด้ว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 ขออนุญาตให้เบิ่งด้วยด้ยอยขออนุญาตพี่น้องอ๋อว่าขออนุญ่านอะไรพี่น้องเด้อเป็นจังไรเว้อเป็นยังไงเพราะว่าเบาแซนเอายามาใหั่ทากันยัง กลับคืนมาเป็นคือเก่าไม่ยัง so, นี่นะเป็นโรคผิวหนังเลยโรคผิวหนังโดยที่ว่ายังโอ้ตั้งแต่โดนพุ่นบ่โดยแต่นี่กลับมาเมือคอยใส่ยาอันเบาแซนที่เอามาหายนะเศร้าบ่บริสเศร้ายังมืออยู่นี่อ้อมแบบจากที่เอื้อยใส่ยานี่ยาอย่างในที่ว่าถือเคยยาการองแอนเคยใส่การองแอนราคาเท่าไหรการองแอนราคาหนึ่งห้าพันหรือสิบพัขึ้นไป อยู่ใช้อยู่โรงเห็นนี่บ่อ้าวสาวน้อพอดีเลยแดดสอเอ้ยเด้อการให้ให้เงินเนาะให้กรบเอ้ยไปกระเป๋ไปซื้อยามาทาให้ลูกนี่เด้อเนาะเด้อเด้อเด้ออ้ยนาะพ่อพี่น้องเป็นยังไงคันใช่ไหมน้องไหนคันอยู่บ่มาดิคันบ่คันแต่ว่ามันเจ็บเป็นมือดองเบื่ออึ้ยนาะพ่อพี่น้องมันยังน้ำน้ำก็แมียนมือหัเข่าแมีนอันนี้ล่มร่มบ่้อยคนขี้ดื้อเนาะพ่อพี่น้องขี้ดื้ออยู่บ่น้องๆคนขี้ดื้อยู่บ่ โดยกับเด็กน้อยนี pause pause ่ก <oh, ับโบปันใดน้องพี่น้องกับโบคิดด้อปันใดน้อจากที่บอจิตมามานี่กับภากันนั่งเตะสุตะซอยอยู่เนาะเปลี่ยนเสียงเป็น่ยนเพลงเด้อน้องเด้อแบบนี้เด้อเวลาะ่ผู้ใหญ่เพิ่นมาเยี่ยมยามทำไทยเด้อพากันนั่งถามกระตบงามๆเนาะเพื่อนกันภากันนั่งตะหมอบอ่ะเพอนี่นั่งตะหมอบคักรีเพื่อนนี่เนาะโอเคพี่น้องก็เป็น่ยนเสกเป็น่ยนเพลงเนาะ กะโอเคได้เสด็จเอเด้อเนาะมื้อน okay, ี้กะทางน้องกะบ่ได้ซื้อคือต้มขนมมาผักกับน้องๆเพิ่นเนาะจังได๋จังได๋กัขอโทษขออภัยนํา้ำได้ด้อเด้อแต่กะทางน้องน่ะสิได้เอาเงินให้กับเอเ้อเนาะอ่าเวลากัพอได้ไปซื้อขนมหรือว่าไหนอยู่ในกินเนาะอ่าข้าวน้ํานี่แหละมาให้กับมันน่ะอ่าลูกเต้ากินเนาะกะเป็นเงินบ่หลายดอกเอ้ยกะเป็นเงินจํานวน50,000เนาะพี่น้องกัเป็นเงินของบ่อเจ็เองนี่แหละเอ้ยเก็บไปเด้อเด้อโดยโดยโดยโดๆๆๆย เพิ่นกะว่าสิขอบใจอยู่พี่น้องแต่กะอจะร้องนาะเพิ่นกะลูกเพิ่นพี่น้องบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังโอ้ยโดยๆอะจังได๋กะคือว่าเด้อน้องเด้อก่อนสิเมื่อเนาะทางอันะจักอยู่บ่นี่ว่าเบาื่อหยังจักอยู่บ่อ่อมกิ้งกอืมกิ้งกิ้งโอ้ยตัวมือสุ่มเซ้แห้เด้อเนาะพ่อพี่น้องอ่าก็คือทางบ่าจิตเด้อก็คือทางอ้ายนี่แหละอ่าก็บ่มีหยังมาเักมาต้อนก็มีแต่ว่าอ่าน้องเนาะฮาใหญ่ขึ้นมาก็ขอให้เป็นคนฮู้ผู้ดีเด้อ อ่าโซเมเด้ออ่าโซเมเห็ุดเขียนงานน้องน้องหละเนาะอ่าเป็นคนรู้มันขยันแล้ว็ครจะเกียดจะข้านเด้อโดยแนนแหละได้ยินบ่ทั้งน้องๆก็ได้ได้ยินอยู่บ่โดยกระบอกน้องน้ำในเด้่องทางน้องเพิ่นก็ยังน้อยเห็เด้ออ่าบอกน้องไปน้ำแน่อ่าเหตุนั้น่นเด้อล่างถวยเหตุนี่เด้อสุดอกผู้นี้ก็คือกันเด้อน้องเด้อได้ยินอยู่บ่ทางไหนบ่ผมกินี่ฮะ โอเคโอเคสัสนอพี่น้องอ่ะทรายสั้นขอให้อยู่ดีไม่แห้งด้อยเด้อเนาะโอเคโอเคอ่ะสบายดีเลยสบายดีดูนะสบายดีอ่ะสบายดีไหมโอเคพูดนี้ได้撒ฮะสบายดีด้วยฮะน้องสบายดีโอเคสัสนอพี่น้องอ่ะอยู่ดีไม่แห้งด้วยเด้อด้ด้วยด้อ่ะพี่น้องเอ้ยก็คืออ่าสี่ประมาณนี้เด้อพี่น้องแต่ว่าเรื่องเกลือบังพริกแปลกเป็นนู่นนี่มีอยู่พวเอ้ บุมีบวขครึงโอ้เพิ่นกับบุมีพี่น้องกินกับปลาเด็กเนี้ยนวๆเนียเนาะอืวยด้ยดยพี่น้องโอเคมีโอกาสเดี๋ยวขามาหาใหม่เด้อน้องเด้อโอเคเสน,าพาพนอง่พี่น้องกาตอนนี้ก็ได้เขามาหาครอบครัวของเพ,พิ่นแล้วเนาะพ่พี่น้องทางบัจจิกก็คือสิได้ขอตัวไปอ่าฮิบียกต่อพี่น้องกันบาได้กันนัดกันทางเบอร์อ่า ตากระบาดเศษเพิ่นอยู่ข้างนอกบาตากระบาดเศษเพิ่นมาอ่าน้ำดังพี่น้องเอ้ยบาดจิตกลับมาก้อนแน่กับผู้ดีว่าไปคนอ่าคนละหมู่บ้านเนาะแต่ว่าบาจิตเดี๋ยวบาได้กลับมาแต่เศร้าพี่น้องเอ้ยทางบาดเศษกับบาตาเพิ่นมีเบี้ยเนาะอ่าเพิ่นกับ่าได้กัดทัดคลิปแน่เนาะต่อคอมเมนต์แน่อ่าของเพิ่นนั่นเองพี่น้องเอ้ยอ่าทางบาจิตเนาะบาได้กับไปส่งเสนางตั้งแต่เศร้าเนาะบาจิตกับซัดด้วงมาทั้งนี้เหตุงานถ่ายของเจ้าหน้าพ่อพี่น้องแล้วก็ไปอีกอ่หมู่บ้านนึ่งนาะพ่อพี่น้อง กาคือส yes. no i mean. no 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 ีประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องมาในกาแดดๆเนาะกาทั้งเอื้อยเพิ่นเนาะมาแยี่มเย่มทำไทยเพลนแน่มาในเพิ่นกามีดูกหน่อยน้ำแน่มีสมาชิกใหม่น้ำแน่พี่น้องหลายคนขนาดเนาะกาทั้งเอื้อยเพิ่นกับว่าอยู่เนาะพ่อพี่น้องอ่าดินเนาะดินที่ว่าเพิ่นอยู่นี่กาบรมแนดินของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะเพิ่นกับบรมีดินเป็นของเจ้าของเนาะแต่กาเพิ่นก็บอกว่ามีอ่า เจ้าของดินเนาะเพิ่นก็ได้เจ้าให้ทางเออพิ่นเน่เนาะมีอยู่หามื่นแล้วก็ราคาเจ็ดเปรื่อนหรือว่าหมื่นเจ็ดพี่น้องเอ้ยหมื่นเจ็ดเนาะหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทเนาะพอพี่น้องแล้วก็ห้าพันบาทเนาะพอพี่น้องโอ้ก็เพิ่นก็อยากเข้าไปทางในอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ยังบ่ทันมีเงินมีคำซื้อแน่เนาะเพิ่นก็ว่าอ่าเพิ่นก็อยู่ข้างนอกนี่ก็เป็นแต่ญานเนาะเวลากลางค่ำกลางคืนอ่าผัวไปหาอยู่หากินอ่า มีแต่เจ้าของกับลูกน้อยแน่เนาะเพป็นกบบญาติแน่พี่น้องไอ้ข้างบนก็มีแต่ว่าเพื่อนก็อยากเข้าไปอยู่ข้างในแน่แนะนำใส่สะดวกสบายเพื่อน่ายืมหมู่ครูน้ำแน่ใส่ก็ได้เนาะพอพี่น้องก็ยังให้เพื่อนได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะบริจก็ได้ก็คือสีประมาณนี้เนาะแต่ถ้าหากว่าพอเมื่พี่น้องเนาะอยากช่วยเหลือกับครอบครัวของเพื่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะจังไดจังไดเนาะเป็นอย่างก็แล้วแต่เนาะทางบริจกับพ้อม สิเป็นสะพานบุญให้กับผมมีพี่น้องบัสดุสุขสุขคนและพี่น้องเด้อเนาะมาเมื่อนี้กับคิดห้องคิดถึงอ่ากับเอ้ยเพิ่นเน่เนาะมาเมื่อนี้กับมาพบมาพ่อแบบอ่าบุคิดว่าเพิ่นชีได้อยู่ข้างในเนาะบริจิตไก่บริจิตอย่างมาต้อนเพิ่นจังไดจังไดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยน้ำหลายๆเลยพี่น้องเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะบรจิตก็ต้องกราบขอบุญขอบคุณผมมีพี่น้องหลายๆเลยที่เข้ามาติดตามรับชมได้แห่งกำลังใจบรจิตและกราบปกดิขามโฆษณาของบรจิตน้องก็ขอให้ผมมีพี่น้องอยู่ดีมีแห้งวัสดี E é.